ดูโฆษณา สามสิบ วินาทีเพื่อเป็นกำลังใจให้นิชาหน่อยนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ
นางฟ้าลงมาเป็นบอสใหญ่ตอนที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เฟิงเซียว พวกเราคิดผิดแล้ว เจ้า อะไรกัน ทำไมทหารสวรรค์ถึงออกมามากมายขนาดนี้ ผู้บุกรุกบันไดสวรรค์สังหาร เมียนเอ๋อ สังหาร ออกไป สังหาร ตอนนี้ข้าไม่มีเวทมนต์ ทหารสวรรค์ก็มีมากมายเช่นนี้ ข้าไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ สังหาร แย่แล้ว ด้านหลังไม่มีให้ถอยแล้ว เมียนเอ๋อ ไม่ต้องสนใจค่ะ เฟิงเซียว ข้าหนีไม่พ้น แต่เจ้าจะตายไม่ได้เด็ดขาด ให้เจ้า พัดของเหมียนเอ๋อ เฟิงเซียวนี่คือพัดร่ายรำ มีจิตวิญญาณของข้า หลังจากที่ข้าตาย มันสามารถคุ้มครองเจ้า ให้ออกจากโลกมายาได้ หุบปากนะ หยุนเหมียน ใครอนุญาตให้เจ้าพูดแบบนี้กันฮะ พวกเราเคยพูดกันไว้แล้วว่า ถ้าอยู่ก็ต้องอยู่ด้วยกัน ถ้าตายก็ต้องตายไปด้วยกัน ข้าเปลี่ยนใจแล้ว ใครจะอยากตายกับเจ้ากัน เฟิงเซียว เจ้าต้องมีชีวิตอยู่ต่อไป เมื่อข้าตาย พัดร่ายรำจะสามารถปลุกพลังที่แข็งแกร่งที่สุด เพื่อปกป้องเฟิงเซียว เขาถึงจะมีชีวิตรอดได้ เทพจักรพรรดิผู้มีอำนาจสูงสุดได้โปรดคุ้มครองเฟิงเซียวด้วย ถ้าเขารอดไปได้ถึงตาย ข้าก็ยอม ไม่นะหยุนเหมียน
โอ้โห ร่างอวตารของพระเอกออกมาแล้วค่ะทุกคน พระเอกจะเป็นยังไงต่อไป ต้องรอติดตามให้ได้นะคะทุกคน